ออกแล้วเห็นไหม มันก็จะพุ่งแรงหน่อยเนาะ อ๋อ มาแล้วเห็นปะเพื่อนๆมาแล้ว เห็นไหม
Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีจ้า วันนี้ นาจะ มาลองทำมันเนี่ย แล้ว วันนี้นาจะมาชง ชาไทยกับ ชาเขียว ด้วย moka pot อันนี้นาเพิ่งสั่งซื้อมาเด้อ จะลองทำดูว่า มันเป็นจังได แต่ก็เอาตรงๆนะนาก็ลองก็กาแฟไปแล้วแหละ แต่ วันนี้จะมาลองก็ ชาเขียว วันนี้นะจะ ตีฟองนมเด้อดิ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวนะที่ลองก็กาแฟดูเด้อ มา เรามาลองชาไทยก็ชาเขียวกันก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ยร้อนเลยหัวฟูๆเด้อ มันก็ ซื้อมาประมาณ200กว่าบาท ก่อนอื่น อันนี้นาแช่นะนมไว้แล้วนาจะตีฟองนมด้วยเลยมีที่ตีฟองนมด้วย เจ๋งเต็มยศวันนี้ มีครบเซตกะว่าไปแคมป์ได้เลยแหละ แก๊สกระป๋อง ทุกอย่างคือซื้อมา ทดลองโดยเฉพาะ เอางี้ดีกว่าเนาะ มาก่อนอื่นนาก็ใส่น้ำห้ามเกินวาล์วเด้อเพื่อนๆนาก็ศึกษามาแล้วแหละนี่ใส่น้ำแค่ใต้นี่ห้ามเกินวาล์ว พอดีเด็กน้อยอยู่ทดลองรีวิว ทำน้ำเนี่ย ถ้าน้ำร้อนก็จี้ ไวกว่านี้ อันนี้น้ำ อุณหภูมิธรรมดาเด้อ ใส่อันนี้กับ ใส่เต็มนี่เลย เราลอง ชาไทยก่อนเนาะ ชาไทย ใส่ให้เต็ม เห็นอยู่ไหมเพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ อันนี้ชาไทย ลองทีละอันเนาะ ปิดบัดนี้ อยากขายอยู่ด้วยนี่แบบนี้ เดี๋ยวมีจัดแน่นอน เปิดแก๊ส แก๊สอันนี้ดีมากเลยนะเพื่อนๆ นี่ มันอ้าแล้วมันฮุบได้ด้วย กันลมอ่ะ เห็นนะ ใน Lazada มี Shopee มีหมด เริ่มเปิด เปิดแก๊ส จุดไฟเลย นี่เพื่อนๆดู เดี๋ยวนาจะให้ดูใกล้ๆ ถ้าน้ำเดือดมันจะออกมาด้วยเพื่อนๆ มันจะออกทางรูนี่ เห็นไหม นี่มันออกแล้วเพื่อนๆ นี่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  ออกแล้วเห็นไหม มันก็จะพุ่งแรงเลยเนาะ อ๋อ ปิด นี่ ได้ละ มา เราก็มาชงเลย เทให้หมดเลยเด้อเพื่อนๆ มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ระดับ3คัพ 3คัพก็ได้ประมาณ ที่จริงนาอยากเปิดร้านขายอันนี้ด้วย ชอบ ในวันข้างหน้านาที่เปิด ท้ายกระบะเจ้าของนี่แหละ เราก็ใส่นมข้นไปเลย อันนี้ก็ประมาณสัก3ช้อน สวยใช่ไหมล่ะ ใส่นมมานี่จังหน่อยนะ ชิม หวานอีก หวานกำลังดีอันนี้ เรามาใส่น้ำแข็ง เตรียมพร้อมทุกสิ่งอย่าง ใส่แก้ว นะที่ตีฟองเลยเด้อ เดี๋ยวเรามาตีฟองกันเลยเด้อ แก้วอันนี้ยังไม่มีเด้อเอาแก้วนี้ไปก่อนเถอะนี่ แก้ว อันนี้เป็นระบบถ่านนะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันว่ามันจะขึ้นให้เราไหม มันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ดูแล้วก็น่าจะใช้เวลานานอยู่ ถ้ามันเย็นอะยังไงมันก็ขึ้น นะ พร้อมเปิดร้านเลยดิ นาใฝ่ฝันอยาก เปิดร้านเป็นของเจ้าของนะ ร้านกาแฟ เพราะเป็นคนชอบกินกาแฟ โอ้ฟองขึ้นเลยเด้นี่ มันไม่ถ้ามันแรงมันแป๊บเดียวมันขึ้นเลยนะฟองอ่ะเพื่อนๆ ใส่ฟองเลย นี่เสร็จแล้ว สวยอยู่เด้ล่ะ สวยงามตามท้องเรื่องแล้วเนาะ เรามาเติมน้ำคือเก่า ห้ามเกินวาวเด้เพื่อนๆ มันจะมี2 คัพ 2 คัพ 3 คัพ อันนี้ของนา3 คัพ 6 คัพนี่ก็ได้เยอะหน่อย ชงได้2 แก้ว 3 แก้ว ประมาณนั้น ก็ที่ซื้อมาอีก อันนี้ชาเขียว อันนี้ชาเขียวเพื่อนๆ ใส่ให้เต็ม โถนี่เลยเด้อ ที่จริงนาเป็นทำงานเกี่ยวกับแบบชงกาแฟอย่างเงี้ยแหละ นาก็เลยสนใจไง สนใจเอามาลองทำดู สนใจเอามาลองทำว่า เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ เผื่อเพื่อนๆอยากได้ตาม ว้ายร้อน ใส่น้ำยังเหรอ ติดฝาบัดทีนี้ หมุนไม่ต้องแน่นมากประมาณนี้ เปิดแก๊ส แล้วมาบีบนมรอ ที่จริงมันต้องหวานจังหน่อย นมข้น เรา ใส่นมรอก่อน ตีฟองรอเนาะเพื่อนๆ ถ้ามันเย็นจัดน่ะ ฟองมันก็จะขึ้นดี อยากขายไงเรื่องของเรื่องเลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู ไม่แน่นะอาจจะ ขายบนไทยรถกระบะข้างทางก็ได้ เห็นเขาขายกันเยอะน่ะนาก็อยากทำแบบเขาแหละ มาแล้วเห็นปะเพื่อนๆมาแล้ว เห็นไหม ติดแก๊ส นี้เราก็ เทใส่เลย สีเขียว อำลำ วันนี้ไม่ได้มากินโชว์นะ วันนี้มาทำโชว์เฉย หวานกำลังดี หวานมัน อร่อย ใส่ฟองนมลงไป ฟองก็อาจจะ ไม่ดีเหมือนไฟ เรียกอะไร ไฟบ้านอะ ถ้าไฟบ้านมันจะดีกัน โอเคใช้ได้ เดี๋ยวเรามาตั้งโชว์ อันนี้ชาเขียว อันนี้ชาไทย สวยงามไหมเพื่อนๆ คลิปนี้นะก็มาทำอันนี้ ครั้งแรกเนาะ ไม่ใช่ครั้งแรกดิ ครั้งแรกที่ใช้ moka pot นี่นะ moka pot สไตล์อิตาลีเนาะ ต้มชาไทยชาเขียว ต้มแบบนี้ กินที่บ้านเองได้ ซื้อมานี่มันดีเด้ อันนี้ก็ประมาณ200กว่าบาท แก๊สหาซื้อได้ที่โลตัส อันนี้ก็สั่ง Lazada เหมือนกัน ไอ้แก๊สข้างล่างนี่แหละ Lazada Shopee มีหมด ไม่มีหลอดอ่ะ ไม่มีหลอดเดี๋ยวเราก็มาชิมกันอย่างนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ หวานหอม ชื่นใจ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อๆไปเด้อ ฝากติดตามทางแฟนเพจหนูนาสาวโคราชเด้อจ้า คราวหน้าเดี๋ยวนาจะมาทำคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ ให้ชมเด้อ ว่านาอยากขาย หรืออยากเลยเอามาทำคลิปก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวนาจะมาทำคาปูชิโน่ให้ดูเด้อเพื่อนๆ คาปูชิโน่กับเอสเปรสโซ่ เดี๋ยวคลิปนี้นาขอลาเพียงเท่านี้เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย นี่เดี๋ยวชงให้เด็กน้อยต่อ เด็กน้อยมันได้กิน